ใครที่ตอนนี้อยากขอโทษคุณจากใจจริง ขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ Justice พลังงานของคนราศีตุล เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุน้ำนะคะ ดุแต่ว่าใจดี ลึกๆในใจเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานจริงใจเซนซิทีฟรักใครรักจริงนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นมากๆ แม้ว่าภายนอกจะดูเป็นคนที่เด็ดขาด เป็นคนที่ดุตรงเป๊ะนะคะ เหมือนเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น เชื่อใจในตัวเองมากๆนะคะ มั่นใจในตัวเองมากๆ แต่ลึกๆในใจไม่ใช่คนดุ ไม่ใช่คนที่ เอาเปรียบใครนะคะ เป็นคนที่มีความยุติธรรมคนหนึ่งนะคะ แม้จะดูดุแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ใจดีมากๆ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยากขอโทษคุณจากใจจริงๆนั้น เขาคือใครนะคะ อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะ เป็นคนใจเย็น ขยันอดทนตั้งหน้าตั้งตาทำงานเป็นคนที่ชีวิตมีแต่งานกับงานหน้าที่การงานอาจจะมั่นคงในระดับหนึ่ง แล้วก็ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องที่ทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ เขารอคอยให้คุณให้อภัยหรือว่ารอคอยบางสิ่งบางอย่าง แม้ว่าจะมีเรื่องที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน เขายังคงเป็นห่วงคุณเสมอ มองคุณอยู่ไกลๆด้วยความห่วงใย นิ่งๆเงียบๆ ไม่ได้ทักหาไม่ได้ติดต่อมา แต่ยังเป็นห่วงเสมอ ยังคงนึกถึงคุณเสมอนะคะ เรามาดูกันว่าเขารู้สึกผิดหรือว่าเขาอยากขอโทษคุณในเรื่องอะไรนะคะ คนคนนี้เขาอยากขอโทษคุณในเรื่องอะไรนะคะ ความลับสิ่งที่เขาปกปิดคุณไว้ซ่อนคุณไว้ทำอะไรลับหลังคุณก่อนหน้านี้ ความรักนะคะ ตกหลุมรัก แก้ไขต่อสู้นะคะ เจ้าเสน่ห์นะคะ เจ้าชู้เงียบ การจบสิ้น การทะเลาะ การเลิกลานะคะ หากว่าในความรักความสัมพันธ์ คุณและคนที่อยู่ในใจนะคะ มีปัญหา มีประเด็น เกี่ยวกับความเจ้าชู้ ความเจ้าเสน่ห์ เขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างลับหลังคุณ แล้วคุณรับรู้สิ่งนั้นทำให้คุณรับไม่ได้นะคะ รู้สึกถึงความไม่ยุติธรรม รู้สึกถึงความไม่ชัดเจน รู้สึกถึงความไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงกับความรัก ที่คุณมีให้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาไม่ได้ถึงขั้นว่าเลิกลาจากกัน แต่ว่าสิ่งที่เขาทำ ทำให้คุณต้องหยุดนิ่งหยุดคิดว่าจะทำยังไงในความสัมพันธ์นั่นเอง มีพลังงานเกี่ยวกับ ความไม่ซื่อตรง ความไม่ซื่อสัตย์ ความไม่จริงใจ ความเจ้าเสน่ห์ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่ามีมือที่สาม แต่ว่ามีความหวั่นไหว มีความไม่มั่นคงในหัวใจเกิดขึ้น สิ่งที่เขาอยากขอโทษคุณจากใจจริงก็คือ หัวใจที่ไม่มั่นคง จิตใจที่ไม่มั่นคงของเขาก่อนหน้านี้ เผลอทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดหรือว่าผิดต่อคุณนั่นเองนะคะ หากว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไม่ได้ถึงขั้นว่าเลิกลาจากกัน แต่ก็มีช่องว่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจไม่เชื่อใจเขาเหมือนก่อนหน้านี้ ตอนนี้เขารอคอยนะคะ หรือว่าเขาอาจจะพิสูจน์ตัวเขาเองใหม่ ปรับปรุงตัวเองใหม่ให้กับคุณ อาจจะรอคอยเวลารอคอยสถานการณ์ รอคอยให้คุณมั่นใจมากกว่านี้ รอคอยให้ความรัก ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา กลับเข้าที่เข้าทางนั่นเอง พลังงานที่ขึ้นมาเขารู้สึกผิดในสิ่งที่เขาทำไป เขาอยากขอโทษคุณจากใจที่หัวใจของเขา จิตใจของเขา หัวใจของเขา ไม่มั่นคงพอจนทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มีความห่างเหิน มีความไม่มั่นใจ มีความไม่เชื่อใจนั่นเอง หรือทำให้คุณผิดหวังในตัวเขา หากว่าคุณผ่านเรื่องราวประมาณนี้ คนที่คุณรัก ทำให้คุณหมดความเชื่อใจ หรือว่าไม่เชื่อใจในความรัก ไม่เชื่อใจในตัวเขา เขานั่นเองที่ตอนนี้รู้สึกผิดแล้วก็อยากขอโทษคุณจากใจของเขาจริงๆ รู้สึกผิดจากใจของเขาจริงๆ ที่เขาทำเรื่องราวนั้นลงไปนะคะ